สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพิน แฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะมากวนมะม่วงอีกแล้วค่ะ กวนมะม่วงตากนะคะเพื่อนๆ ปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่เกลือค่ะ เอาตรงนี้ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ ละเอียดยิบเลยค่ะเพื่อนๆใช้เครื่องปั่น
โหไอร้อน
ร้อนมากๆเลยวันนี้วันนี้ตากแดด
ร้อนอยู่แล้วนะ
ตากแดดตัวดำอีกแล้วค่ะ ตากมะม่วง คุณแม่อยากทำก็ตัวดำอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ กระเด็นซะ กระเด็น ปิดฝาไว้สักหน่อยให้เขาเดือด เขาเดือดใส่เราแล้วมือพองเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่กวนมันก็จะติดก้นหม้อนะคะเพื่อนๆ เราต้องกวนบ่อยๆค่ะ คนตลอดเวลานะคะเพื่อนๆ คุณแม่ก็ทำไปสิตัวดำไป ด้วยความขยัน ตุบตับตุบตับ แดดหุบ เอ้า เย้แดดหุบ โอ้ยแดดหุบทำไมเนี่ย ถ้าแดดหุบมันจะตากไม่ได้นะ ดูแดดหุบมืดมิดเลยอะดูสิเพื่อนๆ แดดหุบมืดมิด เอากับเขาสิ แดดหุบฝนจะมามั้งเย็นเนี้ย
ไม่มาหรอก มันไปมาที่อื่นแล้วเลย
ไม่ได้ตกหลายวันแล้วนะ บ้านเราอ่ะ
ร้อนจะตาย
จะตกอยู่แต่ที่อื่น โอ้ยร้อนอาจจะเป็นลมนะวันนี้ อยู่ดีๆแดดหุบอีกร้อนเข้าไปใหญ่อีก เอากระดาษวางค่ะ วางกับกระดาษค่ะ เลอะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนๆ ใครที่เข้ามาชมขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวก็จะไปเอาใบตองอีกนะคะ แล้วก็มาตากค่ะ